สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟนสำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟนกดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะแล้วอย่าลืมกด โ oh, อ้แฟนมันรักทั้งหัวใจไม่รู้ตัวมาก่อนจนทำไมยิ้มไปแค่ครั้งนี้ต้องน,นึกอยู่ยังไงเธอเข้ามาเอาทำนองว่าองค์จะเขาา้มมา, oh, า,เขามาตกอยู่หัวสจรนิสปาว what's I throw on this path